สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford ค่ะ นัตตี้พามาชมรีวิวนะคะ Next Gen Ranger เป็นรุ่น XLT เกียร์ออโต้ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เช่นเคยค่ะ มาพบกับนัตตี้นะคะ ฟรีชุดแต่งรอบคันจัดมาให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมค่ะว่าคันนี้ได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ถูกใจลูกค้าท่านใดเตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือว่าสนใจดูเป็นรุ่นอื่นแต่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะนัตตี้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เรามารับชมชุดแต่งกันทางด้านหน้าเลยที่เห็นยังเด่นชัดเลยนะคะ เปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ถอดตัวกระจังหน้าเดิมออกนะคะ แต่ว่านัตตี้ไม่ได้เอาทิ้งนะ เอาคืนให้กับลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าอยากกลับมาใช้งานในส่วนของตัวกระจังหน้าเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนใส่ได้เลยค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดนะคะมาเป็นสีดำด้านค่ะ ก็ทำให้ตัวรถทางด้านหน้าของลูกค้ามันดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี เพิ่มเติมให้ สาม จุดในส่วนของตัวกระจังหน้า ไฟตัวนี้จะติดขณะที่ลูกค้าเปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่ปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถนะคะ อันนี้สวยเลยค่ะตอนกลางคืน รุ่น XLT นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สีขาวค่ะ แล้วก็สวยๆเลยค่ะ เป็นไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะคะ แอล อี ดี สีขาวเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วย ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น XLT แล้วก็อัจฉริยะด้วยค่ะ จะติดตามวงเลี้ยว เวลาลูกค้าเข้าออกซอยตอนกลางคืนนะคะ อันนี้มีประโยชน์เลยนะคะ ก็หมุนพวงมาลัยทางซ้าย ไฟตัดหมอกฝั่งซ้ายจะติด หมุนพวงมาลัยทางขวา ไฟตัดหมอกฝั่งขวาก็จะติด อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความส่องสว่างให้กับลูกค้าด้วยสำหรับรุ่น XLT นะคะ ชายด้านล่าง เขาจะมีห่วงลากจูงมาให้อยู่หนึ่งห่วง ไม่เหมือนรุ่น Wildtrak นะคะ จะมีมาให้สองห่วง ตัวนี้ลูกค้าใช้งานลากจูงได้เลยค่ะ ทางด้านข้างเลยนะคะ เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นแม็กยางแบบออฟโรด รุ่น XLT เนี่ยแม็กยางเดิมๆที่มาจากโรงงานมากับตัวรถจะเป็นขอบ สิบเจ็ด คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ออฟเซ็ตคันนี้นะคะ จะลบอยู่ที่ สิบแปด บรัดนะคะ เข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ก็ยาง เอ ที วิ่งได้ทุกสภาพถนนเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย ช่วงล่างด้านหน้าและทางด้านท้ายนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้ยกนะคะ ก็เน้นลูกค้าคันนี้เน้นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่เหมือนเดิม แล้วก็ยังคงความที่รับประกันช่วงล่างของศูนย์ห้าปี หนึ่งแสนกิโลอยู่เหมือนเดิมค่ะ แก้มทางด้านข้างของรุ่น XLT จะเป็น ตัวสีโครเมียมนะคะ ช่องที่มากับแก้มตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลย รุ่น XLT รถเป็นสีไหน กระจกมองข้างจะเป็นสีนั้นมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นแบบเด่นชัดเลยนะคะ และระบบปรับพับไฟฟ้าค่ะ ฟิล์มกรองแสงนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเลือกได้ค่ะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อยากได้ใสหรือว่าอยากได้มืดเป็นส่วนตัวนะคะ แจ้งเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนัตตี้ได้เลย คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย อันนี้เป็นของศูนย์แท้ค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ ลูกค้าเอามือลูบทางด้านใน ถ้ามีโลโก้ฟอร์ดตัวนู้น อันนี้ของแท้จากศูนย์แน่นอนค่ะ การรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ หนึ่ง ปี เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้ด้วยนะคะ มีประโยชน์นะตัวนี้ อย่างเช่นที่นัตตี้ใส่แหวนนะคะ เวลาเราล้วงมือเปิดประตูค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนให้กับตัวรถของลูกค้าด้วย สติกเกอร์นะคะ คันนี้ก็จะเลือกมาเป็นลายแบบว่า เรียบง่าย แต่ดูสวยค่ะ ตั้งแต่ชายทางด้านล่างของประตูเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งคำว่า Ranger ทางด้านท้าย ซึ่งลายสติกเกอร์เนี่ยนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือก แต่สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวลายหรือตัวหนังสืออันเนี้ยได้เลย หรืออยากปรับเปลี่ยนในส่วนของสีลูกค้าบางท่าน บอกว่ารถสีเทาสติกเกอร์สีเนี้ยมันไม่โดดเด่นเนาะลูกค้าอาจจะอยากได้ความโดดเด่นอยากได้สติกเกอร์สีแดงสีน้ำเงินสีส้มอะไรเงี้ยแจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้ได้เลย บันไดทางด้านข้างค่ะ เป็น พื้นสัมผัสแบบกันลื่นแล้วก็มีร่องระบายน้ำด้วยนะคะ รับน้ำหนักได้ดีขนาดใหญ่เลย ข้อฝาถังน้ำมันติดตั้งให้ด้วยค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ เราไปดูช่วงล่างทางด้านท้ายกัน Next Gen Ranger ทุกตัวค่ะ โช้คจะอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถนะคะทำให้ฐานล้อนะคะ ของตัวรถใหญ่นะคะ มากยิ่งขึ้นแล้วก็การเข้าโค้งสมรรถนะช่วงล่างของเราค่ะจะดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น บันไดทางด้านข้างค่ะ ลูกค้าใช้งานได้เลย ขึ้นไปจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างโต๊ะของตัวรถค่ะ ได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้ายคันนี้ อันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ไม่ใช่ Wildtrak เหมือนของ Wildtrak ใช่ไหมนัตตี้จัดเปลี่ยนไฟท้ายให้เป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ เหมือนของ Wildtrak ที่เป็นตัวท็อป สี่คูณสี่ เลยค่ะ ไฟตอนกลางคืนสวยมากตัวนี้ มือเปิดนะคะ แบบใหม่เลยของฝาปิดกระบะท้าย ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ตัว Next Gen จะอยู่ที่ฝาปิดกระบะท้าย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพื่อให้รถคันข้างหลังเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนเวลาลูกค้าขับรถตอนกลางคืน ไฟตัวนี้โดดเด่นเลยค่ะ โลโก้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที กล้องตัวนี้จะขึ้นขณะที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะขึ้นที่หน้าจอของตัวรถเลย ลูกค้าจะเห็นเลยว่าทางด้านท้ายนะคะ มีของหรือว่ามีคนยืนอยู่ไหม คำว่า Ranger นะคะ สแตมป์ลงไปกับ body ของตัวรถเลย ลูกค้าท่านใดอยากได้ความโดดเด่นของทางด้านท้ายนะคะ แจ้งนัตตี้ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมหรือว่าอะคริลิกเพิ่มเติมได้ค่ะ กันชนท้ายนะคะมากับตัวรถแล้วนะคะ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที รถเป็นสีไหนกันชนท้ายจะเป็นสีนั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที กันบ้าง คันนี้นัตตี้เปลี่ยนเบาะหนังให้นะ เป็นเบาะหนังสีดำลูกค้าเลือกมาขอเดินด้ายสีแดงค่ะ เพื่อให้ดูสวยแล้วก็โดดเด่นไปเลย พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ cruise control มีปุ่ม push start ด้วยนะคะ หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลที่มีรูปรถ เอ็กซ์ แอล ที ของเรารูปรถ Ranger ของเราโดดเด่นเลยค่ะ ตัวนี้แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จะมีขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Ford Pass มาให้ด้วย ถัดมาทางด้านล่างค่ะ จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย โทรศัพท์ลูกค้าต้องรองรับนะคะ ในส่วนของตัวชาร์จไร้สายได้ด้วย แต่ถ้าเครื่องไหนที่รองรับไม่ได้ เรามีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ทางด้านหลังกระจกมองหลังตัวนี้ไว้ให้ลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เมื่อกี้นัตตี้แจ้งผิดไปนะ จากต้นต้นคลิปที่นัตตี้แจ้งเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดา ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้อย่าลืมนะคะ รีบแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรืออยากดูชุดแต่งนะคะ ที่เป็นแบบไหนเพิ่มเติมนัตตี้มีให้เลือกรันลงข้างล่างได้เลยค่ะ มากกว่า สามร้อย คลิปให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันในส่วนของตัวชุดแต่งเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นเพจ Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford by นัตตี้ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ ลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ หรือมีเพื่อนมีญาติพี่น้องที่สนใจนะคะ รถยนต์ Ford แต่งหล่อๆเท่ๆนะคะ ต้อง เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford เท่านั้นนัตตี้คุมงาน การติดตั้งนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งเองทั้งหมดเลยตรวจงานให้ลูกค้าเองรอบคันก่อนทำการส่งมอบ และนะคะที่สำคัญเลยเงื่อนไขชัดเจนค่ะ ก่อนทำการจองรถ ลูกค้าจองรถไว้แบบไหน ชุดแต่งรายการได้อะไรบ้างนัตตี้จัดให้หมดเลยไม่มีบิดลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ